สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLJourney Channel นะคะ ตอนนี้นะคะบ้านเราก็อยู่กันที่โรงแรม Sindhorn Midtown นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หลังสวนนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดบางคนอาจจะงง เอ๊ะ โรงแรมอะไรยังไง ขอให้จำว่าเป็นโรงแรมที่มี Harbor Land อยู่ข้างใน อันนี้เด็กๆก็จะแบบอ๋อ แล้วก็กรี๊ดกร๊าดกันเลยใช่ไหมคะสำหรับห้องวันนี้นะคะที่เรามาพักนะคะก็คือห้อง two bedroom suite corner <laughs> เรียงยังไง
เออ เรียงไม่ถูกประมาณนั้น
<laughs> คือเป็นห้องที่อยู่ตรงหัวมุมนั่นเอง แล้วก็มี2ห้องนอน2ห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบ pantry เล็กๆอย่างนี้นะคะ
เออซึ่งครบนะมีโต๊ะใช่ป่ะโต๊ะกินข้าวมีครัวแบบ
ใช่ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
อ่าได้
เอาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเปิดประตูเข้ามาจ้าดาเนี่ยประตูนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวก มีแก้วน้ำ มีกระติกน้ำร้อน มีชากาแฟให้ แต่จริงๆก็คือเราจริงๆแล้วคือเราวันนี้เราวันจะกลับละ
มันจะกลับแล้วเราก็กินไปจะหมดละ
เราก็กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนจะมีตู้อยู่ ใช่ไหมก็ใส่ของได้เป็นตู้โล่งๆนะ มันโล่งอยู่แล้วนะคะ ห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างเลย ก็คือเราเอารถเข็นของน้องบลูมาด้วยก็สามารถวางไว้ได้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นครัวเล็กๆนะคะ มีเตาด้วย แล้วก็มีไมโครเวฟด้วยอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีที่ดูดควัน ในตู้นี้ก็จะมีช้อนนะ เอ้ย มีจาน มีชาม
มีจานชาม
มีจานชาม ช้อนจะอยู่ในนี้ในเก๊ะใช่
เออช้อนส้อมมีดครบ
มีครบ แล้วจะบอกว่ารู้เปล่าว่ามีตะหลิวด้วย มีอุปกรณ์ในการทำอาหารด้วยใช่
เอาเหรอ
อยู่ตรงนี้นั่นเองตะหลิว
อ๋อโอเค
มีนั่นโน่น ส่วนตู้ แล้วก็มีซิงค์นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของเราที่เอามาเอง แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจาน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เปล่าๆที่มีถังขยะ อันนี้ไม่เปิดแล้วกัน มันไม่สวยงามละ นะคะ
แล้วก็ตู้เย็นซึ่งเป็นตู้เย็นแบบ
ตู้เย็น ที่ไม่ตัด เป็นตู้เย็นที่บอกว่าเป็นตู้เย็นจริงๆอะนึกออกป่ะเพราะบางทีเราไปนอนที่โรงแรมใช่ไหม
ถูกใจ
มันจะเป็นตู้เย็นที่ตู้เล็กๆไม่เย็นอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเราแบบเอาไว้ใส่ อุปกรณ์ในการปั๊มนมแล้วก็ขนนมไปมาอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ดีมากชอบมาก ชอบตู้อย่างนี้ แล้วก็ในห้องที่โต๊ะกินข้าวนะคะ ขนาด4ที่นั่งกำลังพอดี อันนี้เป็น item ที่
ชอบ
love มาก
เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบเออใส่ใจอ่ะ
ใช่ เพราะว่าเป็นแบบ เครื่องฟอกอากาศนะคะ ของชาร์ปด้วย ซึ่งก็แบบ
ดีอ่ะฆ่าเชื้อโรคได้เยอะแล้ว
ดีเนาะฆ่าเชื้อโรคพลาสมาคลัสเตอร์จะทำที่ชาร์ป
พลาสมาคัตเตอร์
นะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เป็น มีโซฟานะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยก็จะเป็นมุมเป็นวิวแบบ ถนนหลังสวนเลย สามารถเปิดได้ เปิดแล้วก็จะแบบห้องก็จะแบบสว่างวาบมากเลยนะคะ จะเป็นมุมที่เด็กๆชอบมาก อันนี้ขออภัยในความรกนะคะ เพราะว่าจะมีของอยู่ นี่ ตรงนี้จะเป็นตัวเต็นท์นะคะ นี่ตรงนี้เขียนว่า Happy Camper นะคะเขาก็บอกว่าเขาได้ทำการ
ยังมีใบด้วย
ฆ่าเชื้อทำความสะอาดเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ในเต็นท์เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัย
มีของเล่นมีนิทาน
ข้างในมีเอาหน้าเต็นท์ก่อน หน้าเต็นท์จะมีอันนี้นะคะ
อ่า
ก็จะมีแบบรางรถไฟของอีเกียใช่ไหมแล้วก็มีรถไฟ มีกล้องส่องทางไกล มีไฟฉายแบบอย่างเงี้ยเป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆได้เล่นกัน ขอดูอันนี้หน่อยใช่ มีนี่ด้วย
มีตะเกียง
มีตะเกียงด้วย ก็คือจะแบบ feel เต็นท์เนาะ
อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ Kid'sCation ก็จะเป็นแบบแพ็กเกจพิเศษร่วมกับ HarborLand ด้วย
ใช่ แล้วก็ ข้างในเปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะ
โอเคขอเปิดดูในเต็นท์นะคะ เจ๊เจ๊เขาก็จะเล่นกันอยู่ตรงนี
แล้วก็มีตุ๊กตาด้วย
้ มีตุ๊กตาตุ๊กตาอะไร มีตุ๊กตาในเต็นท์ให้ด้วยซึ่งตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาแบบ
อ๋อ อ้าว เมื่อคืนเห็นเป็นหมา
อย่างนี้เป็นฮิปโป แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ
อ๋อ
หมาป่า
หมาป่าได้
ใครจะนอนในเต็นท์ก็นอนได้
ใช่ แต่เมื่อคืนไม่มีใครนอนในเต็นท์เลย <laughs> นอนในบ้านนอนในห้องหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องก่อนเข้าห้องนอนก็จะเป็นห้องน้ำก่อน ห้องน้ำด้านนอกก็คือมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะ เป็น shower ด้วย
อ่า
นะคะเป็นห้องอาบน้ำก็คือขนาดกระทัดรัดแต่ว่าอาบเนี่ยได้ทั้งสองห้องเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านไหนที่มากันแบบเป็น family ใช่ไหม เราก็จะไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันในการอาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดู master bedroom นะคะ ตรงนี้จะเป็น master bedroom ปิดประตูห้องน้ำก่อน ก็เข้ามาอันนี้ผ่านการนอนไปแล้วเช่นกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้มีเตียงนะคะ ขนาดใหญ่ แล้วก็อันนี้เรา request ไปใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
มีน้องบูมาด้วย ก็มี baby cot มาด้วยนะคะ เขาก็เตรียมมาให้พร้อมกับอุปกรณ์ มีหมอนหมอนข้าง แล้วก็ผ้าห่มเรียบร้อย แล้วก็ในห้องนอนทั้งสองห้อง ก็จะมีในส่วนของ โต๊ะทำงานให้ด้วยนะคะใช่
ชอบมีไฟมีอะไรที่แบบดีแล้วก็ที่ชาร์จแบบเยอะดี
ใช่ ใช่ คือแบบอันเนี้ยก็คือยัง work from home อยู่ แต่วันนี้ก็ย้ายมา work from hotel ก็คือได้ทำงานแบบว่าเต็มที่มากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำที่อยู่ใน master bedroom กันนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย ใช่ไหมก็เป็นอ่างขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ น้ำแรงอยู่สามารถแบบตี bubble ได้ นะโอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเล็กกันนะคะโอเค เดี๋ยวจะพามาดูที่ห้องนอนเล็กกันนะคะ อันนี้ ก็จะมีเตียงแต่เป็นเตียงขนาดเล็ก แล้วก็มีนี่อันนี้เราชอบมาก เป็นแบบโซนห้ เป็นโต๊ะทำงานเหมือนกัน ซึ่งโต๊ะทำงานของห้องเล็กอะแอบใหญ่กว่าโต๊ะทำงานของห้องของ master bedroom ด้วย แล้วก็จะมีอันเนี้ยเป็นแบบเป็นที่วางกระเป๋า อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
ใช่ มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยใช่ใช่ซึ่งเราว่าแบบดีเลย
คือสองห้องจะเป็นตู้เสื้อผ้าแยกกัน
แบบว่ามันทำให้ห้องดูไม่รกอะอันนี้ก็คือเก็บของละกำลังจะกลับบ้านละ แต่ว่าห้องก็ไม่ได้แบบเละอะเนาะปะเพราะว่ามันแบบมีตู้ในการเก็บของอย่างเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็สำหรับคนที่มา พักที่นี่จะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดเป็นแพ็กเกจ Kid'sCation Plus
อืม
กับ HarborLand
อืม
ก็จะได้คูปองเข้า HarborLand ด้วยถ้าเกิดเป็น one bedroom ได้3ใบ
ใช่ อ่า
ถ้า two bedroom ก็ได้4 ใบ
bedroom จะได้4ใบนะคะซึ่ง
ใช่ซึ่งราคาเนี้ยรวม อาหารเช้าแล้วก็ชุดเต็นท์
อืม
แล้วก็ชุดปิกนิก
ชุดเต็นท์ชุดเต็นท์จะมีปิกนิกนี่จะมีอาหารอะไรบ้าง เขาจะให้เลือก จะมีให้เลือกพาสต้าหนึ่งอย่าง
อ่า
แล้วก็เลือกพิซซ่าหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็จะมี
นักเก็ต
นักเก็ตแล้วก็ไก่ทอดใช่
ปีกไก่ทอด ซึ่งก็โอเคเลย
ถือว่า คุ้มมาก ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพนะ
ใช้เราเที่ยวด้วยกัน
เราใช้เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยจะเหลือแค่คืนละ
ถ้าเกิดเป็น one bed เนี่ยเริ่ม2,100
เท่าไหร่ เออ เริ่มต้นที่ 2,100
ถ้า two bed corner เนี่ยแบบห้องเนี้ย2,800
2,800 2,800 บาทเท่านั้นถือว่าถูกมาก
คือถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าค่าเข้า HarborLand คนละ380
ๆ ใช่ ถ้าในราคาเต็ม
สี่ใบนี่ก็ 1,600แล้ว
อืม ใช่ แล้วถือว่าแบบคุ้มมาก แล้วก็เป็นการแบบพักผ่อนที่แบบพ่อแม่ก็สามารถมาทำงานได้ แล้วก็
แล้วเด็กกรี๊ดมากชอบมาก
เด็กก็เออเด็กๆก็แบบมาเล่นที่ Harbor Land ได้ แต่ก็ต้องคือในนั้นเห็นเขาบอกว่าก็มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยด้วยเนาะ
ใช่
เห็นเขาเช็คลูกบอลเช็คทำความสะอาดตลอดเวลา
มีความสะอาดอะไรอย่างงี้
มี staff ดูแลตลอดเวลาและเพียงพอด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
อ่า
โอเค
แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยที่นี่ถ้าเกิดใครอยากจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำ
อ่าใช่ ใช่สระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็สวยด้วย
ใช่เป็นแบบ
อยู่ที่ชั้น18
ใช่
ซึ่งก็เป็นชั้นที่เราพักนี่แหละ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ ตื่นเต้นจังเลยไม่ได้รีวิวโรงแรมนานมากไม่ได้รีวิว
7 เดือน
ใช่ โอเค แล้วก็หลังจากวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็วันนี้บ๊ายบายก่อนละกัน บ๊ายบาย